สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไดสกิ พี่สาว
น้องสาว วันนี้ก็เป็นวันที่ดิฉันรอคอยมานานแสนนานเหลือเกิน
10 ปีได้ไหม
โอ้โห <laughs> มันนานเกินไปขนาดนั้นเลย วันนี้นะคะก็เป็นวันที่เราจะได้พบกับศิลปินและดาราและผู้กำกับ
อืม
หนัง จากเรื่อง Silent Love นะคะ โอ้โห เรื่องนี้ก็นำแสดงโดยยามาดะ เรียวสุเกะ แล้วก็ฮามาเบะ มินามินะคะ
ซึ่งในวันนี้เนี่ยเขาก็จะฉายหนังเรื่องนี้เป็นครั้งแรกในประเทศไทย แล้วก็จะมีนักแสดงนำ2คน แล้วก็ผู้กำกับมาไทยด้วย มาเปิดตัวหนังเรื่องนี้ น้องสาวก็คือดูดีดามาก
ตื่นเต้น ใช่ แน่นอนค่ะว่าเราเนี่ยก็ได้เตรียมตัวพร้อมแล้ว พร้อมขนาดไหนนะคะ 1 2 3 ค่ะ
เย
เอ้ อันนี้เขียนว่ายามะจากยามาดะเนาะ
อืม
แล้วก็มินามิ ป้ายหนึ่งเขียนว่าซึกิ แล้วเวลาเราอยู่เราต้องอย่างนี้ป่ะ
เออ ก็อยู่ประมาณนี้
เออ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราจ้างช่างกล้องพี่เอกมาด้วย
โอ้โห ลงทุนมาก
ใช่ ช่างกล้องที่แบบว่า ก็ซื้อตั๋วมาเองด้วย <laughs> นั่งขำอยู่ตรงนั้นนะคะ
คือที่แบบว่าตื่นเต้นดีดาขนาดนี้เพราะอะไร
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าอย่างที่เราพูดไปในหลายคลิปมากๆเลยว่าเราเป็นแฟนคลับของ Hey! Say! JUMP
ไอ้ยา
ซึ่งแบบยามะจังก็คืออยู่ในวง Hey! Say! JUMP แล้วเขาก็เมื่อประมาณ10 ปีก่อนใช่ไหม เขาว่าเคยมา fan meeting ที่ไทย ก็คือทั้งวงเลย แล้วเขาก็เคยสัญญาว่าจะมาจัดคอนเสิร์ตที่ไทย แล้ว
<laughs> สัญญาไม่เป็นสัญญา
ตอนนั้นก็เลยมีเหตุการณ์ทางการเมืองอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยไม่สามารถมาจัดคอนเสิร์ตที่ไทยได้
เออ
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือเขาก็ไม่เคยมาไทยอีกเลย
ถูกต้อง
จนกระทั่งเนี่ยผ่านมาถึงตอนปีนี้ปี 2024 ก็มียามาจังเนี่ยที่เดินทางมาประเทศไทยเพื่อมาโปรโมทหนัง แล้วก็แบบดีใจมากๆเลยที่เขามาไทยในครั้งนี้
เอาจริงไอตอนแฟนมีตอะฉันไม่ได้อยู่ไทยอะ
อยู่
ฉันอยู่ญี่ปุ่น
อ้าวเหรอ
ไอเหตุการณ์นั้นที่เราไปกรีดการที่ลานพารากอนด้วยกันนั้นคือยามาพีปี 2012
เอาเหรอ
เออ
อ๋อตอนนั้นฉันไปกับเพื่อนเหรอแค่นั้นเหรอ
ใช่ ตอนยามาจังอะฉันยังดูรูปอยู่ตรงแบบ นั่งอยู่ในหอหญิงที่มหาลัยอะ แล้วก็แบบทำไมฉันไม่อยู่ตรงนั้นนะอะไรเงี้ย ก็เอาเป็นว่าก็เป็นครั้งแรกของน้องสาวนะคะ ที่จะได้เห็นยามาจังที่ประเทศไทย
อ่า
<laughs> ก็เลยดีใจอย่างงี้ไงคะนะคะ
<laughs>
ขออภัยด้วย
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือหนังเรื่อง Silent Love เนี่ย เป็นเรื่องที่เราทำซับไทยด้วย
เย้ เรียกได้ว่าติ่ง complete นะ
อืม
เออแบบว่า10 ปีที่แล้วเราก็ยังเป็นแบบเด็กน้อยเรียนภาษาญี่ปุ่นไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่
อืม
แต่10 ปีต่อมาเราก็ได้แบบติ่งเต็มขั้นเราเก่งขึ้นแล้วเราสามารถแบบมีส่วนร่วมในผลงานเขาได้แล้ว
เออ ใช่
ก็รู้สึกแบบว่า
ดีใจมาก
เลิศ อืม
ประทับใจเรียกว่าคังโดชิมาชิตะ
ใช่ก็เอาเป็นว่าไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วเรารีบไปเลยดีไหมเพราะว่าเราจองรอบเที่ยงเอาไว้
ดี
ส่วนคุณพี่สาวเนี่ย
เข้าสองรอบเลย
เออ น้องติดงานรอบบ่ายโอ้อะก็ฝากดูด้วยละกันรอบเที่ยงกับรอบบ่ายเนี่ยมันต่างกันยังไงเขาเล่นมุกอะไรเพิ่มเติมไหมนะมาเล่าให้ฟังด้วยละกัน
ให้คุ้มค่า แล้วครั้งนี้ไม่แบบพูดถึงผลงานยำจังกับมินามิเลยเหรอเพราะ
ไม่ต้องพูดแล้ว
เห็นคลิปอื่นพูดแบบถึงยามาพี่ถึงยามาดะยูกิอะไรอย่างนี้
โอ้ยไม่ต้องพูดแล้วรีบไปแล้วไปแล้ว
โอเค บายบายไปเจอกันที่พารากอนจ้า
เก็บของเก็บของ บายบายตอนนี้เราก็มาเอาบัตรนะคะตีดค่ะ ได้แล้ว มีอะไรออกมาอีกไหม ไม่มีแล้ว
โอเคสี่
เคสิใช่ตอนนี้เราก็มาถึงบรรยากาศ
อันนี้ด้วยใช่ไหม แล้วไงไปแลกของ
ของ โรงหนังนะคะ ใช่เราต้องไปเอาของที่ไหนอ่ะมันคือโปสเตอร์
มันคือโปสเตอร์กับบัตรที่เป็นแบบตัวหนังสวยๆอ่ะ
อ๋อเหรอ เลิศนะ
โหโปสเตอร์ไม่มีที่เก็บแน่เลยอ่ะ
โปสเตอร์เราก็เอาไปใส่ในรถก่อน
โอ้โหแถวอย่างยาว
โอ้โห
ผู้หญิงล้วนๆ
สุดยอดค่ะ
แถวอย่างยาว
ไปแถวอยู่ไหนคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ของมาเรียบร้อยแล้วก็เป็น โปสเตอร์ คนละแผ่นแล้วก็บัตร สวยๆอีกคนละใบเอาไว้เก็บเนาะนี่เขาก็ทำดีนะข้างหลังเขียน Silent Love ต่างๆนานา
ดีมากดีมาก
แล้วเราก็ได้โปรเจกต์มานะคะใบหนึ่งそして愛はタイで動き出すนะคะเย้ เราจะได้เจอเขาแล้ว
ช่วงเวลาที่น่าประทับใจมากเลยที่แฟนๆจะได้พบกับคุณยามาดะ เรียวสุเกะคุณมินามิฮามาเบะและคุณเอจิ อุจิดะนะคะ ต้องขอขอบคุณทีมงาน Silent Love ทั้งไทยทั้งญี่ปุ่นด้วยนะคะ ที่จัดการช่วงเวลานี้ให้ได้พบปะกันนะคะ ได้ค่ะ ได้ค่ะじゃあまずはこちらに向けてはいมองทางฝั่งนี้ก่อนนะคะ เย้บ๊ายบายได้นะคะ เยี่ยมไปเลยมี FC นะ เป็นภาพที่น่าประทับใจมากค่ะ ให้次は真ん中お願いしますมองกลางค่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะทุกคน happy ได้เจอดาราที่ชื่นชอบนะคะはい。あ、次は左側お願いします。กรี๊ดนะแฟนๆรอคอยที่ได้เจอกับทั้งสองท่านและผู้กำกับกันมานานนะคราวนี้ก็สมหวังแล้วนะคะはい、次は Y ポーズお願いします。Y ポーズเป็นคนไทยท่านหนึ่งไปแล้วนะคะนะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับนะคะสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ次のポーズはこちらです。お願いします。内田さんも。かわいい、น่ารักあ、じゃあまずは右側から。はい、右。ขวาはい、真ん中。で、左お願いします。はい、ありがとうございました。撮影タイム終了です。บ๊ายบาย
มาตาคิตเนะ
เอาละค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ช่วงเวลาถ่ายภาพก็หมดลงแล้วนะคะ
อ่ะโอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะเมื่อกี้ก็เราดูทั้งหนังแล้วก็ดูที่มีดารานักแสดงเข้ามา
อ่าเออตอนหลังจากหนังจบ
อืม
เออ
แล้ว
ตอนนั้นคือแบบจะบอกว่าตอนยามาจังเดินเข้ามากับมินามิได้เข้ามาแบบ
เออ
น้ำตาจะไหลอ่ะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราแบบไม่ได้เจอเขามานานมากอ่ะเรา
เออ
รอเขามานานมากแล้วแล้วก็แบบโหดีใจมากเลยที่ได้เจอเขาแบบรู้สึกแบบ ซาบซึ้งอ่ะ
เออแต่ฉันอาจจะรู้สึกแบบว่าใจแบบว่างๆมากกว่าอารมณ์แบบ
เออ
เฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ดิมันไม่ได้ทั้งตื่นเต้นแล้วก็ไม่ได้แบบอะไรเลยอ่ะมันเหมือนแบบมันว่างอ่ะอืมเออไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะแต่ว่าก็ได้เจอตัวจริงแล้วก็ดีใจมากแบบ
ทำไมอ่ะ อืม
ฮามาเบะมินามิเนอะบางทีเราก็รู้สึกว่าเออเราจะไปเจอเขาจากที่ไหน
จริง
อย่างถ้ายามาจังเนี่ยเราก็เอออาจจะไปคอน JUMP หรืออะไรก็เจอได้เนาะอืมก็รู้สึกแบบดีใจมาก
อืม อืมแต่ผู้กำกับอุจิดะคือตลกมาก
เออ
เป็นคนที่ฮามากเออ
เขามาปล่อยมุกแหละเอาจริงมาแบบเป็นตัวสร้างสีสัน <laughs> ของการสัมภาษณ์นี้
เออ หลังจากที่จบภาพยนตร์แล้วก็นักแสดงเจอกันในภาพยนตร์แล้วเนี่ยเราก็ได้มาเข้ารอบ press interview
อืม
ก็คือแบบที่ทำเป็นคนทำซับนี่แหละเขาก็เลยเชิญไปเข้าห้องสื่อสัมภาษณ์ด้วยก็เลยแบบ
ใช่
โอ้คือในห้องสัมภาษณ์ก็แบบตื่นเต้นเหมือนกันนะแต่ในห้องสัมภาษณ์จะแบบบรรยากาศจะเหมือนกับเขาก็จะขรึมๆขึ้นมาหน่อย
เออ คือแบบว่ามันก็เป็นโรงเล็กๆอะเนาะที่แบบว่ามีสื่อไม่กี่คนเท่านั้นแล้วก็เขาเดินเข้ามาจากข้างหลังแบบชิลๆเลยเดิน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 เข้ามาไม่ได้แบบขอเสียงปรบมืออะไรไม่มีการบิวใดๆเนาะมันก็เลยเหมือนแบบว่าเป็นไปแบบตามธรรมชาติมากเขาก็
เออ เออเออ อืม
ปล่อยให้เราแบบถ่ายภาพอะไรไปในช่วงแรกเนาะ
อืม
แล้วก็จากนั้นก็แบบเป็นคำถามจากทางสื่อ
อืม
ซึ่งก็มีคำถามที่พวกเราถามไปด้วยแต่น่าจะแบบว่าไปเหมือนกับหลายๆคนหลายๆสื่อเขาก็เลยเหมือนแบบว่าคัดเลือกมาเนาะ
อืม อืม อืม
ส่วนคำถามที่เราถาม <laughs> งงมากเลย คือเขาแบบบอกว่าจากเพจไดซุกิเจดามาพลัสอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็ถามคำถามแบบ เอ๊ะ เราไม่ได้ถามนี่นะ
เออ
เธอเขียนลงไปเหรอ
ฉันไม่ได้เขียนข้อนั้นนะแต่ฉันเขียนเหมือนคนอื่นๆที่เขาเขียนข้ออื่นๆไงฉันก็เลยงงเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรก็ตลกดีคำถามข้อนั้น
เออ ใช่ เออ
ทำให้ยามาจังอึ้งไปนิดนึง
กลายเป็นว่าถามแล้วว่าถ้าเกิดแบบเปลี่ยนจากกระพวนในเรื่องเป็นอย่างอื่น อยากจะเปลี่ยนเป็นอะไรอย่างเงี้ย เพื่อจะแบบว่าเรียกนางเอก
เออ
คือไม่ได้ถามคำถาม create เกินไป ถ้าเกิดใครแบบเป็นเจ้าของคำถามก็ <laughs> ช่วยมาตอบนิดนึงว่า <laughs> อันนี้คือเป็นใครมาถาม แต่ก็ตลกดีก็แบบว่ายามาจังตอบว่าเครื่องดนตรีไทยมีอะไรบ้าง
เออเราก็เลยตะโกนไปว่าฉิ่ง
ชิง
<laughs> แล้วแต่บอกเอาใช้ฉิ่งในการตีแทนกระดิ่งนะจ๊ะ
ก็อาจจะดีเหมือนกัน เรานี่แบบเดี๋ยวยามาจังช่วยกลับไป
เออ
search นิดนึงว่าฉิ่งคืออะไร มันจะแบบว่ากลายเป็นหนังไทยไปเลยนะแบบว่า <laughs> ชิงชับชิงชับทั้งเรื่องนะ
ก็ปิดท้ายในวันนี้ก็อย่าลืมไปดูหนังเรื่อง Silent Love กันนะคะ เป็นผลงานของยามาดะ เรียวสุเกะกับฮามาเบะ มินามิ
ใช่
ก็เป็นแบบทั้งสองคนเขาก็คือแบบตั้งใจแสดงเรื่องนี้มากๆเลย
ถูกต้อง
แล้วก็แบบมาโปรโมทถึงประเทศไทยด้วย รู้สึกแบบเห็นถึงความแบบเวลาเขาตอบคำถามเนี่ยเขาจริงจัง
เออ
รู้สึกแบบมีความประทับใจในเรื่องนี้มากๆเลย
ใช่ ก็ฝากเอาไว้ถ้าเกิดเข้าโรงทั่วไปนะคะ ก็วันที่ 8 กุมภาฝากติดตามผลงานการแปลซับของพวกเราด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
教えてください。
何？
気になるんだ。
え、なんでこんなそんな盛り上がってるの？
タイにはですね、1日と16日に宝くじが出るんですよ。
それで買うってこと？ちょっとそれってすごいね。
ผมบอกว่าทำไมทำให้รู้สึกหนักใจขนาดนี้
いいですか？え、3つですよね。
3つです、3つ。
5、9、9、9、
9
9、4。
4。
5 9 4 山田さんを言ってみて5 9 4
5
5
5
9
9
4
4
合わせて5 9
5 9 4。
ああ、行きましょう。外れたら山田君が責任持ちます。
นะทุกคน โปรดใช้จักรยานในการรับฟังนะคะ
大好き。